สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องในพารวยพาเที่ยวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ตรงกับวันที่ หก ตรงกับวันอังคารที่หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็สิมานำเสนอเลขวิ่งร้อยสิบหน่วย เดินดีนะครับเดินดีเข้ามาหลายงวดแล้ว วิ่งตัวเดียวครับร้อยสิบหน่วย งวดนี้คำนวณสูตรร้อยสิบหน่วยวิ่งตัวเดียว เดินดี ก่อนที่สิเบิ่งคำนวณสูตรร้อยสิบหน่วยก็ มีคำเตือนนะครับก็ให้ ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อเป็นการนำเสนอข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ครับผมเรามาเริ่มต้นจากวันที่สิบหกธันวานะครับ รางวัลที่หนึ่งของวันที่สิบหกธันวา เลขที่ออก เอาหกตัว รางวัลที่หนึ่ง ลงไปเลยครับเขียนลงไปเลย นะครับสูตรเป็นอย่างนี้ครับ รางวัลที่หนึ่ง สิบหกธันวาที่ผ่านมาหกหกที่ผ่านมา เลขรางวัลที่หนึ่งออกสาม ห้าหก นะครับ เจ็ดห้าเจ็ด เจ็ด ห้าเจ็ด เลขท้ายสองตัวออก แปดห้า นะครับท่านผู้ชม สูตรคำนวณเลขวิ่งตัวเดียวร้อยสิบหน่วย ก็ใช้สูตร หลักพันนะครับท่านผู้ชม หลักพันก็คือเลขหกนะครับ คูณสี่ครั้ง คูณกัน คูณสี่นะครับสี่ สี่เลขของตัว สี่หกยี่สิบสี่ เท่ากับยี่สิบสี่ สี่หกยี่สิบสี่ นำมาบวก หลักหน่วยของเลข ท้ายสองตัวคือแปดห้านะครับ แปดห้าเนี่ยเอาเลขคูณเลข คงตัวสองครั้งนะครับคูณสอง เท่ากับว่าสองห้าสิบ ยี่สิบสี่ บวกสิบ นะครับ เป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่แล้วมาบวกเลขหนึ่งนี่คงตัวอีกครับ เป็นสามสิบห้า สรุปได้สามสิบห้า ห้าหลักหน่วยครับคือเอาเอาหาหลักหน่วยตั้งครับผลลัพธ์คือห้า ผลลัพธ์คือห้านะครับท่านผู้ชม ผลลัพธ์คือห้า มานี่วันที่สามสิบธันวาที่ผ่านมาหกหกที่ผ่านมา หวยรางวัลที่หนึ่งออก หกสองห้า หก สอง ห้า ห้า สี่ สี่นะครับท่านผู้ชม สำหรับเลขล่างออก แปดเก้า เลขสองตัวแปดเก้านะครับของวันที่สามสิบธันวา ที่ผ่านมา สรุปผลลัพธ์ ที่ได้หาจากงวดที่สิบหกนะครับ มาเข้าหลักร้อยนะครับเข้าหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่ง คือเข้า ห้าสี่สี่นะครับ ก็คือเข้าหลักร้อย เลขวิ่งหาเข้าหลักร้อยงวดต่อมานะครับก็เข้าใจนะครับท่านผู้ชม บัดนี้เราสิมาคำนวณ งวดของวันที่สิบหกมกรานะครับ เราก็หลักพันคือเราครับหลักพัน คูณด้วยเลขคงที่คือคูณสี่ครับสี่ห้ายี่สิบ สี่ห้ายี่สิบ ครับดึงมา บวกกันกับเลข สองตัวหลักหน่วยคูณสองครับเลขคงที่คูณสอง สองเก้าสิบแปดนะครับ สองเก้าสิบแปด ยี่สิบ บวกสิบแปด นะครับยี่สิบบวกสิบแปด ยี่สิบบวกสิบแปด ยี่สิบบวกสิบแปดเป็น ยี่สิบบวกสิบแปด นะครับ ยี่สิบบวกสิบแปดเป็นสามสิบแปด สามสิบแปด บวกหนึ่งเป็นสามสิบเก้า นะครับ บวกเลขหนึ่งคงที่เป็นสามสิบเก้า ผลลัพธ์ได้เก้านะครับ ผลลัพธ์ได้เก้า ผลลัพธ์ได้เก้า มานี่ว่าเบื้องเลขออกวันที่สิบหกมกรานะครับ <coughs> ขอไปครับสิบเจ็ดมกรานะครับผม เลขออกวันที่สิบเจ็ดมกราซึ่งตรงกับวันครู รางวัลที่หนึ่งออกหนึ่งศูนย์ นะครับ หนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เก้า เลขล่างออกหกหนึ่งนะครับ ล่างออกหกหนึ่ง ผลลัพธ์คือเก้า มาเข้าทั้งหลักร้อย และหลักหน่วยนะครับ เข้าทั้งหลักร้อยและหลักหน่วย ของงวดวันที่สิบเจ็ดมกรา เลขวิ่งเก้ามาเข้าหลักร้อยหลักหน่วย นะครับ บัดนี้มาคำนวณของงวดวันที่หนึ่งกุมภา ที่ผ่านมาวังหันนะครับคำนวณ ใส่สูตรเก่าครับ สูตรเก่า ก็คือหลักพันคูณสี่เลขคงโตนะครับ สี่ห้ายี่สิบ สี่ห้ายี่สิบ แล้วก็เอา มาคูณกับ เลขท้ายสองตัวหลักหน่วยนะครับคูณสองสองคงตัว หนึ่งสองในสองสองหนึ่งในสองคือเก่านะครับ ยี่สิบ บวกสองเท่ากับยี่สิบสอง บวกด้วยเลขหนึ่งคงตัว เป็นยี่สิบสามผลลัพธ์ได้สามครับ ผลลัพธ์ได้สาม หวยออกวันที่หนึ่งกุมภาที่ผ่านมานะครับรางวัลที่หนึ่งออก หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์ หก สาม ล่างออกศูนย์ เก้านะครับ มาที่นี้เข้ามาคำนวณ ของงวดวันที่สิบหกกุมภา ที่สิฮอดที่ถึงนี่นะครับ จะเป็นเลขวิ่งตัวใด จะได้ตัวใดเราก็คำนวณคือเก่านะครับ ก็ใส่สูตรหลักพันครับหลักพันคูณสี่ เลขคงตัวคือเก่าครับ คูณสี่ สี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปด ได้ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดมาคูณ เลขท้ายสองตัวหลักหน่วยเอาสองคูณครับเป็นสิบเก้า สองเก้าสิบแปดนะครับเออสองเก้าสิบแปด ยี่สิบแปดสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดคูณกับบวกกับสิบแปด บวกกับสิบแปดได้สามสิบหก นะครับ สามสิบหกบวกหนึ่งคงโตนะครับเป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกเจ็ดได้เจ็ดผลลัพธ์คือเจ็ดครับเอาหลักหน่วยลงเจ็ด ฉะนั้นแล้วก็ งวดวันที่ นะครับวันที่สิบหก สิบหกกพ หกเจ็ด จะถึงนี้นะครับ วิ่งร้อยสิบหน่วย ได้เจ็ดนะครับ ร้อยสิบหน่วยได้เจ็ดนะครับผมท่านผู้ชม ครับลองพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชมสิเข้าอีกต่อบ่ครับสิเดินอีกต่อบ่เลขวิ่งร้อยสิบหน่วยนะครับสิมาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย สิมาหลักใดก็ ลองพิจารณาเบิ่งครับ ไปจับใส่กันกับเลขที่ท่านผู้ชมได้นะครับ มักตัวใดเอาตัวนี้ไปจับใส่เบิ่งครับเพื่อไปการไปซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับวิ่งเจ็ดนะครับร้อยสิบหน่วย สิบหกกุมภาพันธ์นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่นำมาเสนอนะครับ ในคลิปนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในพารวยพาเที่ยวนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไป และคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ